โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้เรามาอยู่ที่งานช้างครับวันนี้อยู่กับผมกับใครนะนี่เราเราเห็นสองคนที่อยู่ข้างหน้าเราไหมเนี่ยเนี่ยเขาเดินกับเขาเดินกันสองคนนะฮะกูอยากเอารถกูมาโชว์จังเลยโฟก เดี๋ยวเราพาเดินดูไปทั่วๆร้อนอะ่ะร้อนเหมือนกันร้อนสวยง,ง,งามนี่ก็บ่นอยู่คำเดียวจังเลยเม่คัน,น,ย,คนยักไปดูอะ นี <LY humming> ่คร <kah s> <ana> <g> um ับพาพาดูซุ้มเกี่ยวกับอำเภอนะฮะเดี๋ยวจะแยกเป็นพาดไว้อันไหนพาดูซุ้มอนไนพาดูซุ้กินทน้ครัวพอวันที่เยอแหนมวัดที่เยอแหน่เนี่ยพอเราพาเดินดูก่อนนะ นี่มีพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์นี่ก็เป็นตามชื่อเลยครับซุ้มหม้อผมนะครับซุ้มหม้อผมก็แต่ค้รวยครับปะโอปาไม่ยินเลยไม่ละหอยยืงกันยืนให้แกเห็น เล่นก่อนกูไม่ฮะเออมันส่งออกนี่อ่ะไปเดินต่ออะไรนี่คร<อ>ับไอ้บอนเดรอนี่มาทา่อะไรไงพ่อพี่เป็นคนเปิดฟุ้งอ้าวพ่อพี่เป็นอะไรเป็นปอใหญ่ ไปออกออกเก็บใจหายนีบจเป็นมีนางรำเสยครับเฮ้ยสาวๆนอนนอนนเห็นมึงบอกชอบดูสาวดีวิ่งดิวไอ้สาวไอ้ดิวอ่ะมองไรโอ้ยแซวไปมา่ฟอพี่ตันเลยเขาไม่ได้มองไปเขามองกู่เต้นเก่าไปไหนไทยอายุ15ไปยิงปืนดิ เล่นหิวนี่พครับไปหานั่งกินข้าวป้าใครมีตังค์เดี๋ยวเลี้ยงนี่ว่าปชุมพลหินมีดหิวปืนส่วนเกี่ยวนะเราเราเดินหนีฟอร์มดีกว่าป่ะเดินหนีมันดีกว่ารอเราด้วยวะรีบไปไหนเดินหนีกางดีกว่าเสียงตีนกับน้องฟอร์มนะฮะหิวมีดหิวปืนนี่ก็จะเป็นที่ยิงปืนนะครับผม สตาม์ทมีปืนไหาอาหารแป๊บม,มาแค่18ไร่พี่ยังยิงได้เลยพี่ที่แล้วอ่ะไม่เอาไม่เกี่ยวเฮ้ยปะพาไปหาอาหารพาไปหาอาหารเออจะมันบอกมันบอกหิวมินอยู่ปืนให้มัน you mean, you พาไปเลยจับแม่งมี้เทพเลยข้าศึกบาทไอ้สัตว์มีตังเล่นไหม ปืนโอเคครับเดี๋ยวเราตัดไปก่อนจบแค่นี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวพัทหน้าเราจะพาไปเดิน <you S 2> เล่น, <you S 2> นด้านในนะครับผม